สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาแบ่งปันคาถาแม่นางกวักนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่ามันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่พี่นิดไปรู้จักตั้งแต่ปีพศไหนที่พี่เริ่มขายของออนไลน์นะคะ พี่ก็ได้สวดคาถาแม่นางกวักนะคะก็ค้าขายดีชีวิตดีมากเลยค่ะนะคะแล้วก็อยู่ดีข้าวของอะไรต่างๆ ก็มีคนเอามาให้พี่เยอะมากตั้งแต่ตู้เย็นก็ได้มาฟรีตู้เสื้อผ้าของอยู่ของใช้ต่างๆ เข้ามาในบ้านของพี่นิดโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะนะ ก็มาทางแฟนเนาะ อ่ะนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรในการสวด แต่เราก็เชื่อไปก่อนว่านะคะ สวดคาถาแม่นางกวักแล้วชีวิตของเราจะดีขึ้นตามคาถาแม่นางกวักนะคะ ให้ท่องนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมมหาสิทธิโชคอุดม โอมปู่เจ้าเขาเขียว มีลูกสาวคนเดียว ชื่อว่าแม่นางกวัก หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายรัก อยู่ทุกถ้วนหน้า เอหิมามะมะ อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ เอหิมามะมะ จะค้าขายก็ขอให้เป็นเศรษฐีหนึ่งปีให้ประสบความสำเร็จจากการทำธุรกิจออนไลน์ จะค้าเงินก็ขอให้เงินเข้ามากอง จะค้าทองขอให้ไหลมาเทมา เต็มบ้านเต็มเรือน จะค้าขายสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้ซื้อง่ายขายคล่อง ขอให้ซื้อง่ายขายดี ขอให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ เอหิ มามะมะ มะมะอะอุ นะชาลีติ อีกาวิติ พุทธะสังมิ ทุสะมะนิ อิทะคะมะจะภะกะสะ นาสักสิโม สุมะโมโร นะโมพุทธายะ นะมะพะทะนะเมตตา โมขายดี พุทธไม่ต่อ ทาซื้อดี ยะใจดี มิตรใจอ่อน รักพุทโธ ปฏิรูปัง สัมปติฉามิ เพียง สิทธิโภคา สิทธิพลา สิทธิจะมหาเดชา นะชาลีติ เอหิจงมา พุทธสังมิ นิมามามา มาช่วยกันค้า มาช่วยกันขาย กวักเอาเงินมา กวักเอาทองมา กวักเอาโชคลาภ แก้วแหวนเงินทอง ข้าวของ หน้าที่การงาน ผู้คน ชื่อเสียง เกียรติยศ เกียรติยศ ข้าทาสหญิงชายมา มาด้วยนะโมพุทธายะ ปฏิรูปัง สัมปติฉามิ เพียง พุทธังขอให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ธัมมังขอให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี สังฆังขอให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี เตชะสุเนมะภูมิ จะนาวิเวอิติ นะเย ปะรังยุเต ขอจงนำเอาโชคลาภ แก้วแหวนเงินทอง ข้าวของมาสู่สถานที่นี้ด้วยเทอญ พุทธังขอ พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา ธัมมังคุ้ม ธัมมังคุ้ม สังฆังคุ้ม เอหิพุทธานุภาเวนะ เอหิธัมมานุภาเวนะ เอหิสังฆานุภาเวนะ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง